สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Politic World กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้ Politic World Thailand ของเราเนี่ยก็มีข่าวอัปเดตเกี่ยวกับสงครามรัสเซียยูเครน ที่หลายหลายคนฟังแล้วเนี่ยอาจจะรู้สึกหดหู่ได้เลยนะครับ ตรงนี้เองเนี่ยเป็นข่าวอัปเดตมาในช่วงวันที่ สิบสี่ มีนานะครับผมก็ไม่กี่วันที่ผ่านมา ได้มีการรายงานออกมาว่าทางรัสเซียเนี่ยนะครับผมเราได้เห็นอยู่แล้วว่าเขาเสียทหารไปจำนวนมากถูกไหมโดยเฉพาะกองกำลังวากเนอร์เองเนี่ยก็มีการรายงานว่าเสียทหารไปกว่า สามหมื่น คน จากข้อมูลล่าสุดนี้เองเนี่ยดูเหมือนว่ารัสเซียเริ่มที่จะส่งผู้หญิงเข้าไปรบในสงครามแล้วนะครับผมโดยข้อมูลจากวันที่ สิบสี่ นี้เองเนี่ยได้มีคนพบเห็นว่าขบวนรถไฟที่เดินทางส่งทหารของรัสเซียไปเนี่ยมีหนึ่งโบกี้ที่ส่งทหารหญิงไปนะครับผมนอกจากนี้เองเนี่ยนอกจากจะมีคนพบเห็นแล้วเนี่ยนะครับตัวของโรมาโนวาโอกาหัวหน้ามูลนิธิช่วยเหลือผู้ต้องขังหญิงในรัสเซียก็ได้ออกมาบอกว่าตัวของเธอนะเชื่อเลยว่ารัสเซียเนี่ยได้เริ่มปฏิบัติการส่งผู้หญิงไปรบแล้ว และคนที่ส่งไปเนี่ยนะครับผมไม่ใช่แค่ทหารหญิงอย่างเดียว แต่ดูเหมือนว่าคนกลุ่มแรกที่รัสเซียส่งไปรบอ่ะจะเป็นเหล่านักโทษหญิงที่รวบรวมมาจากทางตอนใต้ของรัสเซียต่างหาก และตอนนี้เนี่ยนอกจากการส่งไปรบโบกี้แรกแล้วว่าหลายๆฝ่ายก็ยังวิเคราะห์ว่ารัสเซียเนี่ยเริ่มจะเตรียมการฝึกทหารหญิงมากขึ้น เพื่อไปช่วยงานในสนามรบ อาจจะไม่ต้องไปรบในแนวหน้า แต่ก็ไปช่วยเหลือเหล่าทหารไม่ว่าจะเป็นการเตรียมอาหารรักษาพยาบาลทำเต็นท์พยาบาล หรือช่วยเหลืองานอื่นๆนะ ตรงนี้เองก็คาดว่าน่าจะเป็นแบบนั้นนะครับ แต่เราอาจจะยังไม่ได้เห็นหรอกว่าทหารหญิงเนี่ยจะไปรบอยู่ในแนวหน้า ตรงนี้เองมีความเป็นไปได้ไหม อาจจะมีถ้ามันเป็นหน่วยพิเศษจริงๆ แต่ถ้ามันไม่เข้าตาจนจริงๆเนี่ยเขาคงไม่ได้เอามาใช้อะไรเท่าไหร่หรอกนะครับผม ก็เดี๋ยวคงต้องรอดูกันว่าสถานการณ์จะเป็นเช่นไร แต่ข่าวตรงนี้เองเนี่ยก็โชว์ให้เห็นเลยว่าเรื่องกำลังพลของรัสเซียเนี่ยดูกำลังจะมีปัญหาอยู่นะครับ ซึ่งตรงนี้เองเนี่ยคงต้องรอติดตามข่าวจากพวกหน่วยข่าวกรองกันว่ามันจริงแท้ขนาดไหน เพราะว่าการรายงานนี้เองเนี่ยมันก็ยังไม่ได้เห็นมูลอะไรเท่าไหร่ ก็อย่าเพิ่งเชื่อ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ได้นะครับ การจะฟังข่าวอะไรแบบนี้เนี่ยก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วย ยังไงในวันนี้นะครับผมก็คงจะหมดเวลาลงแค่นี้กับการรายงานข่าวล่าสุด ที่เราไม่อยากจะให้มันเกิดขึ้นเลยนะครับผม แต่ถ้ามันเกิดขึ้นจริงเนี่ยก็นับได้ว่าเป็นอีกหนึ่งความคืบหน้าของสงครามที่ทำให้เห็นเลยว่าสงครามเนี่ยเข้าไปสู่ขั้นที่มันเลวร้ายยิ่งกว่าเดิมแล้ว ยังไงในวันนี้นะครับผมหมดเวลาลงแล้วกับรายการ Politic World Thailand หากท่านผู้ชมอยากได้เรื่องราวไหนหรือว่าอะไรยังไงอีกก็คอมเมนต์บอกเรากันมาด้านล่างได้เลยนะครับ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ ขอให้ท่านผู้ชมทุกคนมีความสุขกับการดูรายการ Politic World นะครับและก่อนจะจากกันในวันนี้เนี่ยนะครับผมเราก็มีอะไรดีๆมาแนะนำให้กับทุกคนได้ฟังกันด้วยนะครับ ทาง Politic World ของเราเนี่ยเราก็เชื่ออยู่แล้วว่าคนที่มาดูอ่ะก็ต้องเป็นคนที่ชอบเรื่องการเมืองโลก แล้วก็จริงจังกับชีวิตหน่อยละเนาะไม่อย่างนั้นคงไม่มาติดตามอะไรแบบนี้นะครับหลายๆคนเนี่ยอาจจะอยากทำ YouTube ของตัวเอง หรือว่าอาจจะอยากเริ่มธุรกิจวันนี้เราก็มีสิ่งดีๆมาแนะนำให้ทุกคนฟังกันนั่นก็คือ Future Skill นั่นเองครับ Future Skill เองเนี่ยเป็นเว็บเรียนของประเทศไทยนะที่จะมีคอร์สต่างๆมากมาย แล้วก็สอนคุณทำเนี่ยได้อย่างไม่ยากเลย คือเรียนจบคอร์สปุ๊บทำเป็นแน่นอน อย่างการตัดต่อเนี่ยก็มีให้เรียนอยู่หลายคอร์สเลย มีการทำแบบ After Effects ด้วยนะครับ แล้วก็มีสอนธุรกิจสอนแบบ Marketing ออนไลน์สอน เอ็น เอฟ ที อะไรเต็มไปหมดเลย ก็ลองไปดูกันได้ ซึ่งวันนี้เองเนี่ย Politic World อ่ะไม่อยากให้ทุกคนต้องจ่ายแพงนะครับ เราก็มีโปรโมชั่นพิเศษมาด้วยนะครับผม ถ้าท่านผู้ชมเนี่ยเพียงแค่ใช้โค้ดของเราอ่ะ ท่านผู้ชมจะได้ลดราคาไปเลย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะเว้ย จ่ายแค่ครึ่งเดียวอ่ะ โอ้ คุ้มไม่รู้จะคุ้มยังไงแล้วนะครับ โดยเราจะมี สอง แบบก็คือหนึ่งเนี่ยนะครับผมจะเป็นลดราคาคอร์สหนึ่งปี แบบจ่ายทีเดียวเนี่ยเรียนกี่คอร์สก็ได้ หนึ่ง ปีเลย ลดไปเลย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จาก เก้าพันเก้าร้อยสี่สิบแปด บาท เหลือเพียง สี่พันเก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ เพียงท่านผู้ชมใส่โค้ด เอ เอฟ เอฟ เอ็กซ์ พี โอ แอล ไอ ที ไอ ซี หรือว่า เอ เอฟ เอฟ เอ็กซ์ Politic แล้วก็เติม W ไปข้างหลังนะครับ อันนี้สำหรับโค้ดรายปีนะครับผม แต่ถ้าท่านผู้ชมเนี่ยนะครับผมอยากซื้อแบบคอร์สเดียวไม่ได้อยากจะเรียนทุกอันอยากเรียนแค่บางอย่าง ก็มีส่วนลดเพิ่มเติมไปให้ด้วยนะครับ โดยท่านผู้ชมเนี่ยใส่โค้ดเดิมเลยแต่เติมหนึ่งไปข้างหลังก็คือ เอ เอฟ เอฟ เอ็กซ์ แล้วก็ Politic ตามด้วย ดับเบิลยู หนึ่ง นะ หรือกดที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับผมเราเนี่ยหาลิงก์มาให้แล้วนะ ก็กดแค่กดลิงก์เข้าไปเนี่ยแล้วก็เลือกคอร์สซื้อได้เลยนะครับผมก็สะดวกมากๆ ยังไงในวันนี้รายการ Politic World คงต้องขอลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปหน้า บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ